เหมือนเดิมเหมือนเดิมได้หน่อไม้มาอีกแล้วเนาะวันนี้เนาะ คนชอบกินหน่อ วันนี้ก็ได้มาอยู่หกเนาะ หกแต่ว่า หน่อค่อนข้างจะใหญ่ ไม่มีอะไรมากมายเหมือนเดิมทุกวัน ปอกหน่อไม้ต้มหน่อไม้ไว้กิน ฤดูนี้เป็นฤดูหน่อไม้ แต่ว่าที่นี่เนาะได้กินตลอดนะคะ บางทีเราก็จะไปหาใกล้กับทุ่งนาบ้างเนาะแต่ว่า ข้างๆบ้านนี้ จะได้ กินตลอดปีเนาะ เป็น อะไรที่ชอบแล้วเนาะสำหรับหน่อไม้ของเรา ตอนนี้เราก็รีบๆกินเนาะ อยู่ที่ไม่มีก็ไม่มีเนาะจะไม่ได้กินง่ายๆ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย